ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรม นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังติน รัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรม ขันธ์ นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพ เตโรคะ เพเตพยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เตอุปัฏฐวะ สัพเพ เตทุนนิมิตตาสัพเพเตอาวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุขโรคพยา สันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสาสยสิทธิธานา พังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจักโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสาภมัง ราคันตุสาพเทวตาสาภพุทธ นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสา วตาสาภธรรม นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสา วตาสาภสังฆานุภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต